ตอนนี้เรามาอยู่ในเขตพื้นที่ของปราสาทเมืองต่ำซึ่งในอดีตนะคะได้ถูกกล่าวขานว่าถือว่าเป็นอาณาจักรนะคะที่ มีเกษตรกรรมแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่พึ่งพาตนเองได้แล้วก็ถือว่าเป็นอารยธรรมขอมในสมัย โบราณนะคะที่ขยายอิทธิพลมาในดินแดนแถบนี้ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็คือ พื้นที่ของอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งนะคะที่ มีการ ทำสระที่ใหญ่มากนะคะที่ใช้แรงคนนะคะอย่างมหาศาลนะคะแม้แต่เราจะขึ้นถ่ายโดยจานดาวเทียมข้างบนแล้วก็ส่องลงมาเราก็จะเห็นน่านน้ำตรงนี้นะคะเป็นแหล่งที่ใหญ่มากแล้วถือว่าเป็นน่านน้ำที่สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งเมืองนะคะในอาณาจักรนั้นในสมัยโบราณนั้นจากที่ทุกท่านได้เห็นนะคะทุกท่านจะเห็นศิลาแลงนะคะเป็นการตัดหินจากคนโบราณในยุคเก่าก่อนนั้นนะคะตัวนี้นะคะน้ำตัวนี้นะคะน่าจะเป็นท่อตรงนี้น่าจะเป็นท่อที่เลี้ยงส่ง น้ำไปเพื่อไปทำการเกษตรแล้วก็เพื่อเข้าสู่ในพื้นที่ต่างๆที่สำคัญตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บกับ กักเก็บน้ำของคนในสมัยโบราณนะคะที่ใหญ่มากตรงนี้ค่ะน่าจะเป็นเวลาน้ำขึ้นมาสูงก็น่าจะเป็นที่ถ่ายน้ำไปฝั่งทางโน้นซึ่งเราจะเห็นนะคะก็คือศิลาแลงนะคะซึ่งเราเคยเห็นแต่ในการที่เอาไปใช้ในสถานที่ของปราสาทเท่านั้นนะคะแต่ตอนนี้เรามาเห็นว่าอาณาจักรที่นี่นะคะหินตรงนี้ยังถูกนำมาใช้ ในการทำเป็น แปลงนะคะในการทำสระเพื่อการกักเก็บน้ำชนิดเราจะให้ทุกท่านตามไปดูอีกฝั่งทางหนึ่งนะคะที่มีการขุดพบนะคะ ซึ่ง ได้รับงบประมาณมาเพื่อที่จะทำการบูรณะให้สวยงามแล้วก็คือการจัดเรียงหินแต่ปรากฏว่าเมื่อขุดลงไปลึกลงไปประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยเราก็เจอไม้โบราณนะคะที่ออกข่าวไปทีนี้เราก็มาตามดูว่า เราเคยเห็นแต่หินโบราณหินสมัยนั้นนะคะแต่เราไม่เคยเห็นว่าเมื่อขุดลงไปแล้วเราจะเจอไม้นะคะที่ถูกการสร้างด้วยคนสมัยก่อนฉะนั้นเราก็เลยอยากให้ทุกท่านได้มาดูว่าไม้ในสมัยยุคก่อนนั้นนะคะก็คือว่าตรงนี้ไม่เคยมีการปฏิสังขรณ์ใดๆของคนในยุคสมัยนี้เลยนะคะมาหลายร้อยปีมาแล้วทีนี้ได้รับงบประมาณมานะคะเราก็นึกว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นแต่ภาพในการเรียงหินเฉยๆแค่บนๆเท่านั้นแต่พอ เราขุดลึกลงไปนะคะโดย การขุดแบบอนาติโลซิสนะคะการขุดแบบอนาติโลซิสก็คือว่าการขุด โดยที่ไม่เอาหินตัวนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะจัดรูปว่า รูปเนี่ยที่วางแปลงน่ะมันไปในรูปแบบไหนอย่างไรฉะนั้นเรานึกว่าการวางหินในรูปของคนสมัยโบราณน่ะมักจะเป็นอย่างนี้แต่พอเวลาได้ขุดลึกลงไปปรากฏว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือไม้นะคะที่เป็น ตัวเชื่อมในการเป็นวางกรอบหรือ ในการใช้ในการสร้างในสมัยนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไม้ชิ้นนี้นะคะที่อยู่ประมาณ 3-4 ไร่เนี่ยเป็นไม้ในยุคไหนสมัยไหนซึ่ง ไม้ตัวนี้นะคะได้ขุดค้นเจอในแหล่งอารยธรรมของโบราณฉะนั้นให้ทุกท่านได้ตามมาดูใกล้ๆเลยนะคะตามมาเลยค่ะ เนี่ย เขา ขุดในรูปแบบของอนาติโลซิสเนี่ยก็เป็นการขุดในรูปแบบของโบราณเพื่อให้เราได้เห็นชั้นหินต่างๆอันนี้ก็คือชั้นหินในการวางเพื่อที่เวลาน้ำมาเนี่ยก็จะเป็นที่ระบายน้ำลงไปนะคะอันนี้ทีนี้พอเวลาการขุดแตะเนี่ยเพื่อที่เราจะให้ดูว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมีชั้นหิน ของโบราณไหมก็ไม่มีนะคะก็ไม่มีก็จะสิ้นสุดเพียงประมาณ3 เมตรเท่านั้นเองฉะนั้นการขุดแบบอนาติโลซิสเนี่ยก็คือการขุดแบบรูปแบบหินเดิมนะคะโดยไม่เคลื่อนย้ายเพื่อที่จะให้เราเห็นในรูปแบบของหินว่าหินแต่ละตัวที่ได้ยกมาวางไว้เนี่ยนะคะก็มีการจมลงไปลึกเท่าไหร่แล้วก็ในชั้นข้างล่างเนี้ยจนถึงว่าเป็นชั้นที่สิ้นสุดแล้วอันนี้ก็คือชั้นล่างตัวนี้เป็นชั้นที่สิ้นสุดของหินในการวางแปลงก็น่าจะเป็นการวางแปลงแบบลักษณะคือการวางแบบแนวยาวนะคะแล้วก็ชั้นล่างก็คือการวางแบบแนวเรียบเพื่อให้เป็นที่ระบายของน้ำได้อย่างสะดวกเวลาน้ำที่มาจากสระตัวใหญ่ตัวนั้นเพื่อที่จะถ่ายลงไปอาจจะเป็นการเกษตรแล้วก็อาจจะเป็นเมืองเพราะว่าเมืองถ้าเมืองก็คือจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำนะคะเป็นตัวเลี้ยงดูหรือเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่ดีก็คือต้องมีน้ำนั่นเองฉะนั้นไม้ตัวนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่ามันเป็นของยุคสมัยไหนนะคะที่สร้างพระอาจารย์ต้นรู้ไหมคะว่าเป็นยุคสมัยไหนคะ สมัยนี้แหละคะ
មាន តពូផង
เพราะว่ามีตะปูมีอะไรด้วยขุดลงไป
<laughs> មានត ពូផង
น่าจะเป็นสมัยนี้แต่ว่ามันก็มีข้างล่างอีกนะน่าจะมีข้างล่างอีกนะเป็นไม้อีก น่าจะเป็นเสาบ้าน เนาะน่าจะเป็นเสาบ้านหรือเปล่าน่าจะเป็นเสาบ้านสองชั้น
บ้าผมบอกว่าสะพาน
เป็นสะพานอ๋อสะพานแต่ก่อนใช่ไหมสะพานสมัยโบราณใช่ไหม
นี่แหละก็สมัยโบราณเลย
สมัยนี้เหรอ
ที่ขุดเนี่ยเลย
อ๋อสมัยที่เขาขุดนี่ใช่ไหมอ๋อเป็นสะพานนะคะฉะนั้นก็ให้รู้ไว้เลยว่าสมัยเดิมนะคะของที่ตรงนี้ก็คือเป็น หินในสมัย อาณาจักรขอมในสมัยโบราณของบรรพบุรุษเราที่ได้ตักเอามา ฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะคะได้แสดงให้เห็นว่าการวางท่อน้ำนะคะการวางแผนผังของเมืองนะถือว่าในสมัยอาณาจักรแต่ก่อนเนี่ยเมื่อ 900 ปีที่แล้วหรือพันปีที่แล้วเนี่ยมีความสมดุลแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ผู้คนได้มาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเมืองซึ่งเราเคยเจอในประวัตินะคะของทางประวัติศาสตร์ที่เคยจารึกไว้ในการทำสงครามในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะของพระเจ้าเอกทัตว่าเมื่อได้มารบอยู่ในจุดตรงนี้แล้วนะคะในเมืองต่ำเมืองสูงเนี่ยในเมืองแถบนี้โบราณเนี่ยก็จะมีการจุดคบเพลิงนะคะมีความสว่างไสวมีการค้าขายมีการค้าขายน้ำมันนะคะมีการค้าขายขี้ผึ้งมีการค้าขายผ้าไหมนะคะมีการค้าขายประเกิมมีการค้าขายมีการแลกเปลี่ยนแม้แต่ทางจีนก็จะเข้ามาอินเดียก็เข้ามาเปอร์เซียก็เข้ามาจนถึง ชนชาติอื่นก็จะเข้ามาค้าขายกันมากมายเหลือเกินในดินแดนแถบนี้ฉะนั้นจากการที่เราเห็นร่องน้ำอันมหาศาลนะคะถือว่าเป็นอาณาจักรหนึ่งที่ถูกการสร้างอย่างใช้งบประมาณมากทีเดียวถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งในสมัยหลายร้อยปีหรือหลายพันปีหรือมากกว่าพันปีที่แล้วเนี่ยมีการวางระบบการจ่ายน้ำแล้วก็มีการวางระบบการทำสระอย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำแล้วก็สวยงามแล้วก็สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งเมืองนะคะฉะนั้นให้ทุกท่านได้ชมภาพ สวยๆตรงนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า